วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที ณ พระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรด พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ การบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในวาระ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี นับแต่วันประสูติ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธี สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ เดิมทรงดำรงสมณศักดิ์และมีพระนามว่า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วาดวาสโน ประสูติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ยุคที่สี่ และสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งทรงเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อคราวทรงพระผนวด และทรงเป็นพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพรอัมพโร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ปัจจุบัน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนาพระอัฐิขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดฉัตรตาดเหลืองห้าชั้น ถวายกางกั้นพระรูป บรรจุพระสรีรังคาร ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โอกาสนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานทุนมูลนิธิ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ ในพระสังฆราชูปถัมภ์แก่วัด สำนักเรียนพระปริยัติธรรม มหาวิทยาลัย โรงเรียน สถานสงเคราะห์ และสาธารณสุขรวม ห้าสิบ ทุน ซึ่งมูลนิธิดังกล่าว สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ มีพระดำริให้ก่อตั้งขึ้น เดิมชื่อมูลนิธิสมเด็จพระสังฆราชวาสนมหาเถระ เพื่อเป็นองค์กรสาธารณกุศล สนองพระปณิธาน ดำเนินการบริจาคทุนการศึกษา และทุนบำรุงองค์กรต่างๆ เพื่อประโยชน์แก่ประชาชน เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ เป็นประเพณีสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน จากนั้นประธานพระสมโมคณียกถาความสำคัญตอนหนึ่งว่า เจ้าพระคุณสมเด็จพระอุปัชฌายะของอาตมาภาพ มีพระปณิธานแน่วแน่ในการบำเพ็ญสาธารณสงเคราะห์ การได้ยังประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประเทศชาติและประชาชน การนั้นจะทรงยินดีบำเพ็ญด้วยความเบิกบานพระหฤทัยเสมอ แม้พระองค์เสด็จสิ้นพระชนม์ไปแล้ว แต่มูลนิธิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณที่ได้โปรดประทานกำเนิดไว้ ก็ยังดำรงอยู่ เสมือนว่ายังเสด็จประทับเป็นมิ่งขวัญอยู่กับพวกเราตลอดเวลา ทุกวันนี้เราทั้งหลายจึงยังคงสัมผัสพระเมตตาบารมีได้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ท่านทั้งหลายมารับทุนมูลนิธิต่อเบื้องหน้าพระอัฐิเป็นการปฏิบัติประหนึ่งสมัยยังทรงดำรงพระชนจึงขอให้ทุกท่านน้อมรำลึกถึงพระเดชพระคุณแล้วมุ่งมั่นประกอบกรณียกิจตามหน้าที่เพื่อปฏิบัติบูชาอย่างยอดเยี่ยมหากท่านทำได้เช่นนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าแม้สิ้นพระชนไปนานแล้วหากแต่ยังทรงดำรงอยู่ด้วยพระคุณคงจะทรงพระโสมนัสอนุโมทนาและประทานพรให้ทุกท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ